สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า การใช้งานการ์ดจอแยกนะครับ แทนการ์ดจอออนบอร์ดที่ติดมากับเครื่องนะครับตัวนี้ของผมเป็นแล็ปท็อปLenovo นะครับ Legion Y520 ครับ เป็นแล็ปท็อปสำหรับ gaming นะฮะ แล้วก็ มีการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX นะฮะ รุ่นอะไรผมก็ลืมแล้วนะครับ <laughs> ก็ จะตั้งค่าให้ เครื่องเนี่ย ใช้ การ์ดจอ NVIDIA นะครับผม แทนการ์ดจอ onboard นะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่าเนี่ยบางทีเครื่องเนี่ยมันเห็นใจเราสงสารเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปใช้ onboard แทน การ์ดจอแยกนะ <laughs> ซึ่งเราไม่อยากให้ เครื่อง แสดงความเห็นใจกับเรานะ เราต้องการงานหนักหน่วงนะฮะ ก็ง่ายๆนะก็คือคลิกขวาที่หน้าจอ Windows นะครับผม เลือกDisplay Settings นะครับผม เลื่อนมาข้างล่างนะฮะ เลือกคำว่า Graphic Setting นะครับผม และอันเนี้ย Hardware Accelerate เนี่ย GPU อ่ะ มัน off อยู่นะฮะ กด เป็น on นะครับผม กดเป็น on นะครับผม แล้วก็ เครื่องเนี่ยมันบอกให้ restart PC 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะ apply your change ครับ ก็คือเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวค่อยไป restart นะฮะ ต้องทำให้เสร็จก่อนนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Graphic Performance นะครับ Preference นะฮะ เลือก Browse นะฮะ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่ อยากจะ ใช้การ์ดจอแยกนะครับ อย่างเช่นผมเล่นเกม FM 2020 เนี่ย บางทีเกมมัน เปลี่ยนไปใช้ onboard เนี่ย เวลาเข้า หน้าจอการแข่งขันเนี่ย มันกระตุกมากๆเลยนะ <laughs> ก็ต้อง เปลี่ยนการตั้งค่านะ ไปใช้การ์ดจอแยกเอานะครับตอนนี้ผม ยกตัวอย่างเป็นPhotoshop แล้วกันนะ นี่นะฮะ ก็ add เข้ามานะฮะ add เข้ามานะครับ add มาเสร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ นี่คือโปรแกรมที่เราจะทำการตั้งค่านะฮะ แล้วกด Option นะครับผม ตอนนี้ Let Windows Design นะฮะ ก็คือ เหมือนกราฟิกมันตั้งค่าเองนะฮะ เราจะทำการตั้งค่าใหม่โดยการเลือก High Performance นะฮะ นี่นะครับผมเป็น NVIDIA GeForce GTX 1050 นะครับผม นี่นะฮะ ส่วนอันกลางเนี่ยที่เขียนว่า Power Saving อ่ะ GPU Intel HD Graphics 630 เนี่ย ก็คือการ์ดจอ on board ที่ติดมากับเครื่องของผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ของท่านๆก็จะเป็นGPU อื่นๆนะฮะ รุ่นไหนก็แล้วแต่เครื่องนั้นๆนะครับผม ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เลือกอันนี้นะครับ อันที่ 3 แล้วก็ High Performance นะครับ จะเป็นการ์ดจอแยกนะฮะของผมเป็น NVIDIA บางท่านก็จะเป็นของ AMD แล้วก็รุ่นรหัสอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วกดเซฟไปนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ แค่นี้เองนะครับ กดเซฟเสร็จปุ๊บออกจากเครื่องแล้วก็รีสตาร์ทเลยนะฮะ รีสตาร์ทแล้วก็รอเครื่องกลับมาทำงานใหม่นะครับผม แค่นี้เองนะครับ หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยรีสตาร์ทนะผม record หน้าจอไว้นะฮะ ก็ไปลองทำตามดูนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่พอทำงานใช้งานกับโปรแกรมต่างๆ หรือเล่นเกมบางเกมเนี่ย frame rate มันกระตุกมันไม่สวยภาพไม่คมอะไรเงี้ย ก็สันนิษฐานไปว่าเครื่องเนี่ยบังคับเปลี่ยนไปใช้การ์ดจอออนบอร์ดนะฮะ ก็ต้องไปเปลี่ยนการตั้งค่าเอานะครับผม ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านไม่มากไม่น้อยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ